ขั้น step คอนเซ็ปต์ของเราคือ มีการประกวดชุดว่ายน้ำชุดว่ายน้ำก็เราจะมีการประกวดชุดว่ายน้ำที่ริมเลนะครับ ผมที่เกาะสมุยเลยนะครับ ประกวดชุดว่ายน้ำคือทุกคนในโตเกียวมิวสิกบุคลากรไม่ว่าจะเป็นฝ่ายกราฟิก ฝ่ายตัดต่อฝ่ายนักร้องฝ่ายเต้นฝ่ายเบื้องหลัง ทุกคนจะมีชุดว่ายน้ำหมด ย้ำว่าเป็นชุดว่ายน้ำไม่ใช่ชุดริมเล
อ้ายกลับคืนมาถิ่นเมืองแม่กองแล้วเด้อละคำแดนสมุทรสงครามมาหาคนงามผู้แก้มตุลูย้อนเต้าคืนเธอนี่สาวแม่ข้าผู้ขายปลาทูเจ้าผัดลอยมีคู่ไปหักกับบ่าวราชบุรีบ่าวอีสานคนนี้น้ำตาย้อยละยังลง จุดประสงค์เที่ยวทางมา ว่าก่อมัน บ่าวอีสานไกลเทียนทวินหา เสียแหงอายนั่งรถเดินทางมา ตำมหาลาสัญญาใจสาวแม่กลอง สั่งฟ้าก็บ่เอิ้นสั่งฝนบ่ลดลนทางอายบ่นอก่อนลาเจ้าสัญญารออายอยากพอจะงองอคืนเห็นว่าใจอายโมยสละลอยทลายลงเมือนวังน้ำแม่กองบ่เตือนยืนให้สะเอือนอยู่ริมสายทาน สาวถิ่นเมืองลิ้นจีหวาน
ตอนนี้เราก็เดินตะลุยประตูน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะถุงเบ้อเร่อเท่อเลยนะคะทั้งสองถุงนะคะ ไปรอดูกันนะคะว่าวัน EP 21 นี้นะคะ ที่เกาะสมุยเจนนี่จะมีชุดอะไรมาประกวดนะคะ บอกเลยว่าจึ้งทึ่งแน่นอนหนูบอกเลยว่ายังไงหนูก็แบบโอ๊ยไม่อยากจะพูดเลยทั้งหน้าผมนะคะ ทั้งชุดทั้งบิกินี่ทั้งรองเท้าคือจัดเต็มจัดหนักจัดเป๊ะจัดเวอร์กากเพชรยั่วๆบดๆอะไรที่มีกากเพชรแสดงว่าปังเท่านั้นนะคะ รอดูได้เลยแม่ๆอย่าลืมซื้อตั๋วซื้อบัตร EP 21 ด้วยนะคะ ทัวร์ที่เกาะสมุยนะคะ บัตร 129 บาททางค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะคะ ไปรอลุ้นชุดกัน แล้วก็ไปรอลุ้นว่าความลับของเจนนี่จะคือเรื่องอะไรนะคะอย่าลืมซื้อตั๋วซื้อบัตรกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
เราดีดีตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เราตรงนี้ดีตรงนี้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 ดีตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ได้ตรงนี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 ้นี่นี่คือชุดนะครับผมภาษาอะไรไม่รู้ภาษา ต่างประเทศนะครับผมนี่มาซื้อชุด ไป งานกลุ่มปิดนะครับผมจะเซอร์ไพรส์ขนาดไหนซีเซอร์ไพรส์ซ้ำไหนนะครับผมกล้องว่าอยู่ EP นี่จัดเต็มนะครับผมชุดวายน้องวายน้ำนี่อีพออีเมียเอ้ยอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วนะครับผม กลุ่มปิดเด้อครับผม EP ที่ 21 นะครับผม 21นี่อย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วได้พี่น้องเด้อบัตร120 บาทได้อเฝ้าซื้อเฝ้าจองได้พี่น้องเด้อน้องนี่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 น้องเด้อเด้อนี่
นั่นคือ EP 21 นะคะพี่น้องสมุย Special เร็วๆนี้นะคะพี่น้อง บอสบิ๊กเพิ่นใจดีนอกจากพาไปทำการแสดงอยู่ที่เกาะสมุยแล้ว ยังมีทริปพิเศษให้น้องได้ท่องเที่ยวน้อง enjoy ม่วนจอยกันอยู่ที่เกาะสมุยค่ะพี่น้องมีกิจกรรมต่างๆนานาสร้างสรรค์กิจกรรมดีงามกิจกรรมคลายเครียดกิจกรรมม่วนจอย กิจกรรมเปิดใจนะคะพี่น้องค่ะเพื่อเป็นของกำนันของขวัญและกำลังใจให้บุคลากรนั่นไข่เพ่งโตเกียวมิวสิกน้องๆก็ดีดามีความสุขกันไปเตรียมชุดว่ายน้ำกันละค่ะพี่น้อง นี่คือทั้งหมดทั้งมวลในทริป กะว่าจะเป็นทริป 21 นะนะคะนะสมุย Special ค่ะพี่น้องเมื่อนี้ใบเฟิร์นชาแนลลาไปก่อนอัปเดตความเป็นมาเป็นไปในไข่เพ่งให้ฟังแต่เพียงเท่านี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ